สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับจำหอนเจริญยนต์อยู่กับเจ้า dc-105x คันเก่าคันเดิม ตัวแรงของอู่นะครับ ขยายปาก3เมตร20เดี๋ยวผมพามาชมข้าวล้มตรงนี้ แป้งเล็กนะครับ เล็กยาว ล้มด้วย ปาก3เมตร20ก็ลงได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ฝุ่นตลบเลย โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ แต่ยังเหลือให้เกี่ยวอีกเยอะอยู่ข้างหลังข้างใน ก็มีย้ายไปเจ้าละจุดละ30 40 50 ทุกๆวันนะครับ ยังไม่หมดขนาดนั้น ต้องยกย้ายกัน จะไม่ได้เดินเกี่ยวเหมือนเมื่อก่อน เหมือนช่วงกลางๆฤดูต้นฤดูนะครับ ที่เห็น แดงๆกระติกแดงๆนั่นคือ เครื่องดื่มของโชเฟอร์นะครับ มันคือกระติกน้ำท่อมนั่นเอง วันนั้นไข้ขึ้น ผมคิดว่าเป็นไข้หวัดที่ไหนได้ หาซื้อน้ำท่อมไม่ได้ หลังจากที่ได้น้ำท่อมมาไข้หายเฉยเลยนะครับ คนขับ โอ้ สุดยอดสุดยอดจริงๆ ไป เอาหลุมแบบนี้เลย ข้าวนอนนะครับ เสร็จไวมากปากใหญ่ ดูนะครับ เดี๋ยวกลับลำมาอีกทีหนึ่งก็ เสร็จแล้ว เจ้าของนาก็งงทำไมมันเสร็จเร็ว ไม่เคยเห็นคูโบต้าเกี่ยวเสร็จเร็วแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เลยเขามาสังเกตปากมันกว้างนี่เอง ถูกใจเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องรอนานได้มีเวลาไปทำธุระอย่างอื่นอีก ชุดนาก็นุ่มๆเงียบๆเลยนะครับ ขนาดปากใหญ่ขนาดนี้ เกือบหมดหน้านะครับ รอบนี้ โอ้โห เปิดข้างหนึ่งรอบ วิ่งมาอีก โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย เหลือเศษอีกนิดเดียว ทางทีมขนย้ายนะครับ วิ่งซื้อน้ำมันอาจจะมี เสร็จเรียบร้อยแปลงนี้ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว เจาะไปข้างใน โอเค เดี๋ยวผมไปดูท้ายรถสไลด์ให้ลูกน้องก่อนนะครับ สวัสดีครับ